สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม atelier resleriana นั่นเองนะคะ เป็นเกมที่น่าเล่นมากๆ หลังจากคลิปที่แล้วเรารีวิวการเล่นอะไรต่างๆ skill เอฟเฟกต์ตัวละครต่างๆ ไปแล้วนั่นเองเนาะสำหรับคลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการรี ไอ ดี นะคะสำหรับใครที่สุ่มตู้นะคะสุ่มตู้ตรงนี้เนาะอ่าตู้แรกเนี่ยมันจะเป็นเพชรนะคะเพชรก็จริงแต่ไม่ใช่เพชรที่แจกนะ เป็นเพชรในการเติมนั่นเองสำหรับใครที่แบบเฮ้ยทำไมเราได้ สามพัน เพชรแล้วมันกดไม่ได้นะก็คือเป็นเพชรในการเติมอ่าแล้วก็เพชรที่เรารับฟรีมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นั่นเองเนาะแล้วก็ตู้ที่สองอ่าตู้ที่สองใช้ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะก็สิบครั้งเนาะจริงๆถ้าเราได้รับฟรีมามันก็จะขึ้นตรงนี้แต่ว่าตู้นี้มันเป็นตู้สำหรับเพชรที่เติมนั่นเองเนาะสองตู้ตู้แรกกับตู้ที่สองคือสำหรับคนที่เติมเพชรนะแล้วก็เพชรที่รับฟรีเราก็จะมาสุ่มตรงนี้ได้นั่นเองเนาะอธิบายง่ายๆคือแบบสุ่มแค่ได้แค่แบบตู้ที่สามนะคะสำหรับเพชรฟรีเนาะแล้วก็หรือเป็นการแลกตั๋วนั่นเองนะคะมาวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีการรี ไอ ดี กันสำหรับใครที่เกลือ ไอ ดี นี้นั่นเองนะคะก็กดมาที่เมนูได้เลย delete data ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บแล้วก็กด delete player data นะ ไม่ต้องกด delete account นะ กดแค่อันที่สองนะทุกคน delete player data นะคะ กดเข้าไป แล้วกด delete player data อีกครั้งหนึ่งนะ กดอีกครั้งหนึ่ง กดโอเคนะคะทุกคน อ่ะมันก็จะกลับมาหน้าเดิมนะคะ หน้าเดิมแล้วก็การเลือกภาษาเลือกอะไรต่างๆแล้วกดเลือกไปนั่นเองเนาะพอเราเลือกภาษาอะไรเสร็จแล้ว มันก็จะเข้ามาสู่หน้านี้ก็คือการล็อกอินรับของต่างๆ นั่นเองนะที่มันแจกให้แล้วก็กดรับไปนะฮะ
いいものがもらえました。
นี่กดรับไปเลย
まさに強行。
รับให้เรียบร้อยนะคะทุกคน แล้วการรับอีกอย่างหนึ่งก็คือจดหมายที่พลาดไม่ได้ก็คือเพชรตรงนี้ สามพัน เพชรนั่นเอง กดรับแบบนี้ไปเลยรวดเดียวนะคะทุกคน
新しいパンが
อ่ามันก็จะมีตัวละครแล้วก็เมมโมเรียหรือการ์ดต่างๆนั่นเอง สามพัน เพชรนะฮะ แล้วก็ในการที่เราจะกดเนี่ย บางคนอาจจะกดใช้เป็นเพชร สามพัน เพชรไปเลยนะ อันนี้เราก็จะมาบอกเทคนิคก็คือกดมาที่ shop นะ คือการไปซื้อตั๋วหรือแลกตั๋วนั่นเองเนาะ ใช้เพชร สามพัน เพชรในการแลกนั่นเอง แล้วกดมาที่อันที่สองนะฮะ นี่ก็จะมีตั๋วให้เรานั่นเองนะ จากที่เรากดในตู้เนี่ย สามพัน เพชรคือมันจะได้แค่ สิบ ครั้งหรือ หนึ่ง รอบนั่นเองเนาะ ถ้าเราซื้อเป็นตั๋วเนี่ย เราจะได้ ยี่สิบ ครั้งหรือ สอง รอบเลยนั่นเองนะฮะ ก็จะมีโอกาสที่เราจะได้ สาม ดาวมากกว่า หนึ่ง ตัวด้วยนั่นเองเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าในการสุ่มเนี่ย เราจะได้ตัวดีๆไหมนะฮะ จะได้ตัวแบบที่โอเคไหมนั่นเอง กดเข้าตัวกาชาเลยนะ แล้วก็กดมาตรงที่หนึ่งครั้งตรงนี้นะ อันนี้มันเป็นการสุ่มฟรีอยู่นะ ในระบบเวลาเรารีเซ็ตมาเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะได้ตัวอะไรนะฮะ สามดาวหรือเปล่า ไปเลย ลุ้นกัน
どんどんお店を大きくして、皆さんのお役に立ちます。どうぞ。
พี่ได้ตัวอะไรอะ ได้อะไร ปึ๊บ โอ้โห ตัวนี้น่ารักมากนะฮะ โอ้โห ตัวน่ารัก มา อันนี้บอกไปแล้วนะฮะ ก็คือเป็นตู้สำหรับคนที่เติมใช้เพชรในการเติม ในการเติมเพชรเนาะ สองตู้นี้ เรามากดตู้ที่สามกันนะฮะ อันนี้เป็นสำหรับสายฟรี แล้วก็ อ่า ตรงเพชร เพชรเราแลกไปเมื่อกี้นะ ใช้เป็นตั๋ว ยี่สิบ ใบนั่นเองเนาะ
錬金術の英知、とくと見よ。
เรากดไปเลย ปึ๊บ รอบแรก สิบใบรอบแรกเราจะได้อะไรนะฮะ มาลุ้นกัน ปึ๊บ ไปเลย เราไม่กดข้ามดีกว่านะ เดี๋ยวเรามาดู <laughs> มาลุ้น ลุ้นแบบยาวๆเลยละกันนะ เจอโดดมานะ โอ้โห มันก็ทองเหมือนกันหมดนะ เราดูไม่ออกเลยว่ามันจะออกแบบสามดาวไหม เพราะว่ามันขึ้นทองเหมือนกันหมดเลยเนาะ เต้ ภาวนาให้ได้ สามดาว สักสองตัว ตีนก้ามาอีกแล้วนะ เฮ้ย ลูเวน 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 <laughs> เฮ้ย แต่มันเป็นหนึ่งดาวอะ เฮ้ย ซ้ำสองเลยเหรอ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ซ้ำสองตัวนะ แล้วก็เมโมเรียเป็นการ์ดระดับ R มานะ มีการ์ด เอส เอส อาร์ ไหม ระดับ R มารัวๆ เฮ้ย เอส อาร์ เอ้ย สองดาวนะฮะ อืม ได้สองดาวมาสองตัวนะฮะทุกคน อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มอีกรอบนึง เรามาดูกันว่าเราจะได้อะไร สามดาวไม่มาเลยเหรอ ทำไมมันเกลือขนาดนี้อ่ะ อันนี้คือ พี่รีมาสองสาม ไอ ดี แล้วนะทุกคน สาม สองสามรอบแล้วนะ รีมานะฮะ ปึ๊บ เดี๋ยวลุ้นกัน จะได้อะไรนะ สามดาว เฮ้ย จริงๆมันน่าจะการันตีนะ สามพันเพชร เราไปซื้อตั๋วมา มันน่าจะการันตีแบบว่า ออกไอ้นี่มาให้เนาะ มาหรือเปล่า โอ้โห การระดับ R แป้นมาแล้ว ระดับ R รัวๆ ตัวนี้รู้สึกมันจะซ้ำนะ อันนี้ก็ซ้ำนะ อุ้ย ซ้ำอีกแล้ว โอ้โห อะไรจะออกเยอะขนาดนั้นอ่ะ หนึ่งดาวมารัวๆ อันนี้เป็นสองดาวนะฮะ การ์ด เอ้ยสามดาวไม่ออกเหรอ เฮ้ยทำไมสามดาวไม่ออกอ่ะเฮ้ยสามดาวมาเราจะได้แค่แบบสุ่มฟรีหนึ่งรอบเท่านั้นเหรอ แต่แปลกวะสามดาวที่แบบใช้ตั๋วแล้วไม่ออกนะฮะทุกคนเอาประมาณนี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะสำหรับใครที่แบบอยากลองสุ่มแล้วก็แบบไม่ใช้เพชรอยากมีโอกาสที่จะออก แต่มันก็เกลือนะ ของพี่เกลือนะ ใช้ตั๋วสองรอบเกลือเดี๋ยวไว้ไปหารีไอดีแบบใช้เพชรก่อน เออใช้เพชรในการสุ่มอะไรอย่างนี้ลองดูนะว่าระหว่างเพชรกับตั๋ว ที่เรารีมาสองสามรอบแล้วเนี่ย มันจะอันไหนมันจะโอเคกว่าเนาะถ้าใช้เพชรเดี๋ยวลองใช้เพชรก่อนแล้วกันนะก็มานี้สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ